ยังไงมันล็อกไม่อยู่ของเราพวกไอ้เจ้ามือก่อนมันจะไปไหน มันล็อกแค่ตัวเนี่ย
ตัวนี้ล็อกไม่อยู่เหรอครับปู่
เราไม่อยู่เลย
ล็อกไม่อยู่
โอ้โห
ล็อกไม่อยู่แล้วเออล็อกไม่อยู่แล้วเออ
ล็อกไม่อยู่เลย
สูตรมา
ครับ
ปู่มา มันเข้ามาที่จริงอ่ะ ตัวที่ปู่ปู่วงกลมมาหกก็ยังเข้ามาหกจริงหกเจ็ด
ครับ วันนี้ปู่เรียกหาเลยเนาะปู่เนาะ
อืมเลย
โค้งสุดท้ายเลยใช่ไหมครับปู่วันนี้
ของสุดท้ายเลยของสุดท้ายแน่นอน
โค้งสุดท้ายแน่นอน
แน่นอน
เออ
วงกลมเลยใช่ไหมครับปู่
ใช่
ให้แปมให้มาหาที่กุฏิเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่
โอ้
นี่ เอาไปดูเลยนี่
ครับ หึ คืออะไรครับปู่
โอ้ ไม่ยังแบบปูนี่ของดี
นั่นแหละ
ตัวตัวฟันเลยใช่ไหมปู่
บ่เนี่ย
เออนั่นแหละ
เออเสือฟัน
โอ้
ของสุดท้ายเลย
โห อันนี้คือฟันเลยเนาะปู่เนาะ
ฟันเลย
ถึงว่าทำไมปู่เรียกพบด่วนเนาะ
เออนั่นแหละฟันเลย
ครับ
เดี๋ยววันนี้จะให้ของขลังไว้ด้วยนะ
อืม
เอาไปได้เลย
โอ้มีของดี
มีมีของดีมาฝากด้วยเหรอครับ
อันนี้นี่นานเลยนานเลยเขารู้จักว่าวันโอ้โหดังนึก
โอ
อุดรนั่นเอาไปเลย้
ครับผม
ดังดัง เอาไปเลยนั่นเนี่ย มันฝ่ายลูกนิมิตตรงนั้น
ครับ
ของมา
สาธุวันนี้ปู่แจกของขลังนะฮะ
คน พวกนี้มาหยิบเอาเลยหยิบเอาเลยจะหยิบจะหยิบองค์ไหนเอาเลยหรือใครชอบพ่อแก่เนี่ยเนี่ยใครสายเนี่ย
หยิบหยิบเอาไหนเอาเลย
อ
พ่อแก่ก็มีพ่อืแก่ก็มีใครชอบพ่อแก่อื
มโชคดีได้ได้เนี่ย
<laughs> ครับ
ม
อา
หยิบหยิบคนละอันเลย
โอ้แล้วดู
หยิบเอาเลย
มักอันไหนเอาเลยใช่ไหมครับ
อืมเออ
อันไหนเลือกเลย
อืม
โอ้ผมชอบอันนี้เลยนะ
เอาเลยหยิบเลย เอาเลยอันนี้เอาเลย
ขอคือหยิบก่อนหมู่บัดนี้
หยิบเลยเยอะแยะเอาเลยหยิบเลย
<laughs> ได้ของดีแล้วพี่น้อง
อันนี้อะไรครับปู่นี่
ดูเอา
ต้องต้องถามหลวงปู่นะครับผมไม่รู้จักพระเยอะด้วย
เอาเลย ปู่ก็ ไปที่ไหนเขาให้มาไปไปเป็นประธานกรรมเขาเวกเขาเขากรรมอะไรเขาปริวาสเขาให้มาให้มา
อืม อัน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 นี้เขาเรียกว่าพระอะไรครับปู่
อืม
ไอ้นี่ศรีวลีอะไรเนี่ย ศรีวลีมั้งใช่ละศรีวลีพระโชคลาภ
ค่ะเอ้ามื้อนี้ทางช่อง
อืมได้
อืม
สิหยิบ ไปเพื่อเอฟ
เนี่ยเอาเนี่ยนี่เลยเอาเลยหยิบเอาเลย
ซี เออถ้าใครอยากทำบุญกับปู่ก็ทัก
นี่ นี่ขนาดเนี่ย
ทางแอดมินเลยแอดได้แต่สิมาถวายปู่นี่ล่ะ
นี่ขนาด แม่เขายัง เมา ไว้ให้หลายปีนะ
ไม่หยังหั่น นี่สิหยิบไว้จักคนลาบ่กี่อันดอก
เอาเลยเลยเลย
คันผู้ใดอยากทำบุญกับปู่ทางแอดสิส่งให้คือค่าเอฟ
เดี๋ยวไปเลย
ซี บูชาด้วยแอดสิเอาเงินที่บูชานะมาถวายปู่
โอ้ไปยังเลยตามบ้านเอาได้
เนาะปู่เนาะพอได้ค่ายบานค่ายาปู่เป็นหยังปู่ป่วยบ่ปู่คือเป็นสั้นๆ
ได้ได้ เป็นอย่างนี้ปู่มันทรงอยู่ตลอดเวลา
ค่ะ
โอ้เอาเอาหยิบไปหลายๆอันได้ไหมปู่
ปู่อยู่กับ ทรงอยู่ ได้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 
อ่าเอา
เผื่อเผื่อเอฟ
ได้
ซีอยากบูชา
ขออนุญาตเด้อแต่ว่าปู่ให้แอดมินเฉยๆ
ได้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 เลย
อ๋อ
แต่ว่าแอดมินจะ
ได้ได้เลย เลยเลย
เอาไปฝากให้
อ๋อนี่เหมือนของพี่ใช่ไหม
เอฟซีได้บูชา
อ่าใครอยากได้เนาะ
ใครอยาก
ได้เลย
นี่
ได้
เอานี่
ได้เลย
แต่ว่าแต่ละอย่างนี่สิบ่คือกันแล้วแต่สิได้เด้อ
อันนี้พระ
ได้เลย
อันนี้พระโชคลาภ
ครับ
อ่ะ
ใช่ไหมครับ
ยกไปทั้งถาดเลยได้ไหมนี่
อันนี้
ได้
แต่ว่าแอดมินจะมาถวายปู่นี่แหละ
อืม
<laughs> ครับผม
สำหรับของบูชา เนาะปู่เนาะ
อ่ะ
อ่าได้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 
พอได้ค่ายาเนาะแอดก็อยากซอยค่ายาปู่
ก็ขออนุญาตดูนะครับปู่
ได้เลย
โอ้เยอะมากเลยนะ
อืม
พระเยอะมากเลย
เนาะ
นี่แจกไปเรื่อยแล้ว
โอ้
ที่น้ำมันหมอแจกไปเรื่อย
อันอันนี้เป็นไม้
พอได้ค่ายา
ครับ
ไม้มงคล
ปู่ปู่อันบ่สำบายที
นี่นะครับปู่
เอฟ ซี ว่าทำไมปู่สั่นจังเลยว่าซั่น
ปู่มันอยู่ทรงเขาตลอดเวลาทรงอยู่ในตัว
อื
งั้นปู่จะให้หวย
อืม
มแม่นบ่
แม่นเลยเฮ้
ฮะ
โอ
เฮ้
โอ้
้
ถ้างั้นปู่ให้หวยแม่นนะปู่เนาะถ้าเกิดไม่ไม่มีทรง
เฮ้ เฮ้มีทรงเออ
ก็ไม่แม่นใช่ไหมปู่
อืม
จะได้ปู่จะให้ให้ให้ลูกให้หลานให้
เอาหยิบเอาแม่แอดกาหาค่ายาค่าอันกาแฟซอยปู่บัดนี้
ให้อีซีจะให้อีซีเป็นคนให้อีซี อืม
อืมครับ
ใครอยาก
โอ้ย
ไผอยากได้นะทักเขามาเด้อ
ได้ทักมานะครับ
ปีนี้ปู่จะปั้นอีซีให้มันดังทะลุฟ้าเลยให้
อืม
โอ
มันให้หวยอย่างเดียว้
อันนี้เบิกทรัพย์จะเอาไว้อัน
อ๋อปู่จะปั้นฤาษี
เออ
ปั้นแม่ชี
นึงแล้วก็
เออ
ปั้นฤาษี
ให้มันเออให้มันสีให้มันดังไปเลย
ค่ะเอา ตอนนี้จะมีอยู่สี่ชิ้นกับทางช่องใครจะบูชา
มันลืมให้แม่นนะอีชีนะให้แม่นนะ ชี
ทักเข้ามาตามศรัทธาแล้วแอดจะมาถวายปู่
เพราะชีนะมันรู้จักภาษาเซ่ภาษาอะไรภาษาภาษาผีก็คุยกันรู้เรื่องอีชี
ได้ค่ากาแฟเนาะ จ้ะขันบอพ่อกับสิมาเอาน้ำปูเนี่ยละส่งไปให้
มันบ้าบ้าบอบอง
เอฟ ซี เนี่ย
ได้เลยไม่มีปัญหา
อืมซอยค่ากาแฟปู
อันอยู่ในกล่องนี้นะครับปู่
เหมือนกันอืมอืมอืม
อ่ะอันนั้นด้วยเหรอครับปู่
อืมจักซี่อันหาอัน
โอ้เอาไปทั้งแถบเลยกัน
อืม
เอาบาทนี้โอ้ปออยากได้สาธุให้โชคให้หมานเด้ออืม
ของแท้ทุกองค์นะพวกได้มากับ
อืม
ของที่ระลึก
มือพวกเจ้า
ครับ
เจ้าอาวาสบางคนก็ตายไปแล้วก็มีอืม
พระศรีวลีเอาไหมพระศรีวลีดีนี่นี่
อันนี้ก็ ภาษีวลีเหรอ
อืม
นะ
เอา เอฟ ซีอยาก
เออเอาแอด
อ่าเอฟ ซีอยาก
จะร่วม
กาหยิบไปเลย
ได้ไหม
เอสเก้าไปเลยครับ
ค่ะ
เออเผื่อเอฟ
เอาทางช่องก็สิแต่ว่าทางช่อง
ซีอยากได้
อืม
นี่สิมีแล้วแต่สิได้เนาะ
อืมเดี๋ยวนะเออ
แล้วแต่จะได้คือจะเอากับปู่นี่แหละ
มีมีจำนวนจำกัดนะครับเนี่ย
ค่ะ อยากให้ปู่
ใครทักก่อนได้ก่อนนะเนี่ย
รีบเอานะเดี๋ยวโอปอยกไปทั้งถาดเลยนะเนี่ย
อืม
อ๋อ
และอันนี้อะไรนะปู่เนี่ย
นะผมมี มีเขา หลังข้อหลวงพ่ออะไรวะนั่นพ่อ สมัยที่ไอ้จุคาม
จตุคาม
จตุคาม
ดังๆอ่ะหนึ่งแก
อ
โอื
มจตุ
โอ้แก
้
คามกันเนี่ย
ดัง
อืมปู่เพิ่นร่วมทำบุญน้ำปู่เอาของดีเบิกทรัพย์ก็ได้ได้ดอกอยู่บ้านแต่ว่า
พี่ไม่แบ่งไว้เอาด้วยเผื่อ เอฟ ซี อยากได้
อืมเอาโลด
นะสีวลีมาแบ่งมาก็ได้
สีวลีแบ่งด้วยเนี่ย
มีเหรอ
มีสีวลีอ่ะวางไว้นี่ครับ
เลือกดูเอาเลือกดูเอา
มีจำนวนจำกัดนะครับผม
มีจำนวนจำกัด
อืม
อืม
แบ่ง คนละองค์สององค์
ครับโอ้วันนี้ปู่เรียกมาเอาของดีเลยนะปู่เนาะ
อืม
อืม
แจกของดีเลย
อืมแจกของดีแต่ว่า
โอ้นางกวักมีอันเดียวนะครับอือหือนี่ได้แล้วใครอยากได้นางกวักนะ
ลงนาง
นี่นี่นางกวักนะฮะ
เออเอา ค่าอันก็พ่อได้ค่าอันยาค่ากาแฟปู
นางกวักมีอันเดียวนะครับผม
ที่จริงเพิ่นก็ให้แอดมินซื่อๆเนี่ยแต่แอดมินก็สิเอาไปเพื่อ
ไม่ ทำ
เอฟ ซี เพื่อ เอฟ ซี อยากทำบุญนำปู่
โอ้นางกวักนี่มีประหลอดด้วยนะ
อืม ค่ะ แอดมินสิส่งทางไปรษณีย์ให้คิดค่าส่งพร้อมเด้อมันสิเข้าเนื้อแอดมินมีหยังดีๆเนาะนี่สิค้นไปให้ เอฟ ซี นี่นี่หยังนี่
คือ
หมดกันหมดใช่ไหม
เจ้าคือบ่เอาไว้
เอาแบ่งแบ่งเผื่อเอฟ
ก็ได้หลายแท้
ซีในช่องอยากได้
ใคร อยากได้นะครับ ราคาไม่เกี่ยง
ตามศรัทธา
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 แต่ว่าต้องส่งค่าไปรษณีย์นำห้าสิบบาท
ใช่
เพราะว่าค่ากล่องกับค่าส่ง
แต่ว่านางกวักมีอันเดียวนะนี่แอดกา
นางกวักได้อันเดียว
เราจะเลือกเอา
ได้อันเดียว มีอันเดียวนะนางกวักนะ
อืมเอา
อืม
มื้อนี้ปู่ปล่อยของเนาะค่ะ
ปู่ปล่อยของลับ
นี่อ้อม
ค่ะ อยากได้ของดีทักมาแล้วแต่สิได้เด้อแอดสิส่งให้ค่าส่งห้าสิบบาท
นี่ อยากได้ เอา เอานี่ป้องกันตัวดีๆอันนี้ก็ดี
ได้ค่ากาแฟปู่
อันนี้อะไรครับปู่
พระธาตุพระธาตุที่ออกเป็นแก้วเผาแล้ว
อืม
โอ
อาจารย์ดังจะดัง
้ ปฐวีธาตุ
นี่นะกระดูกของข้านะกระดูกไทยนะแต่เป็นแก้ว
โอ้มีอันเดียวด้วยเอา
อย่างเดียวเนี่ยพวก
อืม
เอา
ปถือว่าธาตุกระดูก
ของปีปู่นี่เยอะมาก
นี่นะครับเอา
นั่นนะพระธาตุที่เป็นแก้ว
เอาได้อันใดหนึ่ง
สายปี เผาเป็นกระจกแก้วเลย
อันนี้พระพระสังกัจจายใช่ไหม
เจ้านี่ เพชรโมนาเป็นหลายปีแล้ว
นี่พระสังกระจาย
เนาะ
อืม
พระทวีธาตุอาจารย์
ไปไหม
วันนี้ปู่เรียกทางช่องมาคือจะวงกลมให้เน้นให้เลยใช่ไหมครับปู่
อ่าเพราะผู้นี้ปู่ไม่อยู่ปู่ไปปู่รับวันอาทิตย์ผม
โอ
จะมารั้บ
ครับ
ไปนอนนู่นนั่นคืนหนึ่ง
คือ ครับ คือว่าวันนี้ปู่จะเน้นให้เลยใช่ไหมครับปู่
ใช่เพราะเขามาก็ไม่เจอพวกนี้ไม่เจอปู่อ่ะปู่เขานิมนต์ไปนู่นไปนั่งที่นู่นอีกทีหนึ่ง
โอ้ ครับ ถึงว่าวันนี้ปู่เรียกทางช่องมาเลยนะครับ
วัว วาลิจพรม
เดี๋ยวนะครับ เอฟ ซีครับเดี๋ยวขออนุญาตคัดลอกก่อนเนาะ
บางทีมาก็ไม่ค่อยเจอเจอปู่อาจจะเจอแค่แม่ชีแต่ว่าปู่เพราะว่าเขานิมนต์ไปนู่นไปนี่มั่งตลอดเลยแหละวันนี้ยังดียังเจอนะ
ครับ
ปู่สิบล้านตะกี้นี่คือ เขาถูกจนเจ้ามือเสียเงินเป็นสิบล้านเลยเหรอปู่
เออโว้ย
ปู่ให้แม่นใช่ไหมคะส่วนแต่เมื่อก่อนนะ
หมด โว้ยทั้งนั้นเลยแหละ
อืม
ให้แล้วไม่มีพลาดเลยทุกวันก็เหมือนกันแต่ว่าเราจะไม่ค่อยเหมือนแต่ก่อนเราบอกเราจะให้เป็นหลายตัวทุกวันให้เป็นเลขชุด
อืม
อันนี้เก่าแท้เลยนี่ผงขาด
เดี๋ยว ถ้าเน้นๆตัวเดียวมัน มันพลาดเพราะทุกวันมันล็อกไปหลายตัวเนี่ยนี่มันล็อก
อืม
ไม่หมดหรอกเนี่ยเรารู้เลย <laughs> มันจะไปล็อกไหนมาเออเออ
ก็ก็คือที่ปู่ให้มาเยอะๆ คือปู่จะมาฟันวันสุดท้ายเลยใช่ไหมปู่
เออ ใช่เออเนี่ยเออสุดท้ายเลย
อืม ครับ คือเน้นให้เลยนะปู่เนาะ
ใช่เออ
ครับ วันนี้ก็ถือว่าได้ชุดเน้นนะปู่เนาะ
อ่าเน้นเออ
ครับ
แต่อันก่อนก็จะไปทิ้งมันที่เขาซื้อก็ซื้อไปเถอะตัวมันก็เข้าเหมือนกันเนี่ยมันอยู่ด้วยกันเนี่ยเนี่ยแต่ที่มีมีเน้นเนี่ยมันมีหมดแหละหวยปูเพราะว่าถ้ามันจะรับ
ครับ
สำหรับท่านใดจะเอาของดีติดต่อทักมานะ
เราไปรับ ไม่รับสลายตัวนะมันก็ขายกันไม่
อ๋อ
คะ
ได้พวกมันนู้นเนี่ย
ค่าส่งห้าสิบบาทแล้วก็
ไม่
วันนี้ล็อกไม่อยู่
ที่เหลือแล้วแต่ศรัทธาแล้วแต่
อยู่แล้ว
นะครับ
เอฟ ซี จะบูชาเนาะค่ะเนาะ
อืม คือไปแล้ว
โอ้ปู่ดังมานานแล้วใช่ไหมครับปู่
<laughs> นานแล้ว
โอ้ครับผม
พอเข้ามาเนี่ยเขายังตามแหละว่า ตามหาน้ำไม่เจอไม่เจออยู่เนี่ยนะ ถ้าไอ้ฤาษีไปบอกมีใครรู้หรอกไอ้ฤาษีไปบอกว่าปู่ย้ายมาอยู่นี่ก็ตามมา
อืม ครับ โอ้เขาตามเขาตามหาปู่เลยใช่ไหม
<laughs> เขาไปถามไอ้ฤาษี
โอ้ดังคักเนาะปู่เนาะ
ไอ้ฤาษีไปบอกไอ้ฤาษีมันก็ลูกศิษย์ของเราหลานเรา
ครับ
เออ อย่างตาหอยใต้น้ำกับลูกศิษย์เรา
ครับ
อืมจดไว้ของผมได้
หอยอะไรอันนี้หอยไม่ดังเลยหอย